สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง สายยางรุ่นเก่าเป็นแบบนี้หักคืนรูปไม่ได้ เวลาเราจะเปิดน้ำใช้นะครับ น้ำออกไม่เต็มที่ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ถ้าเกิดว่าบ้านทุกท่านหรือบ้าน เอฟ ซี มีสายยางรุ่นเก่า ตอนแรกอาจจะเป็นสีใสๆนะครับ แต่เวลาอยู่ไปนานๆ สีออกจะขุ่นแล้วก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เวลาเราใช้ไปนานหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้สายยางถ้าหักอยู่แบบนี้ เห็นไหมครับ เวลาเราเปิดน้ำออกมานะครับ น้ำจะออกไม่เต็มสายแล้วเราก็เสียเวลาด้วยครับ แต่ถ้าเป็นสายยางรุ่นใหม่แบบนี้ครับ เป็นสายยางอ่อนแบบนี้เห็นไหมครับ ใช้ยังไงก็ไม่หักและก็ไม่เสียหาย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสายยางรุ่นเก่าแบบนี้ เราจะต้องมาทำการแก้ไขสายยางหักแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ย จะแก้ไขยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีการแก้ไขมาบอกทุกท่านครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ การแก้ไขสายยางรุ่นเก่า น้ำออกไม่เต็มสาย สายยางหักแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูด้านในนี่ครับ หักอยู่นานแล้วครับ แล้วก็คืนตัวยากแล้ว เห็นไหมครับ แบบนี้ เราจะแก้ไขกันแบบง่ายๆ โดยผมจะใช้ตัวช่วยเป็นตัวนี้ครับ เป็นถุงมือใส่ถุงมือก่อนครับ เพราะว่าเราจะต้องนำไฟแช็กมาลนนะครับ หรือว่าเราจะใช้เครื่องเป่าลมร้อน หรืออาจจะเป็นไดร์เป่าผมก็ใช้ได้ครับ เราใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีไดร์เป่าผมหรือที่เป่าลมร้อน เราก็ใช้เป็นไฟแช็กแบบนี้ ในการลนสายยางแบบนี้ให้คืนตัวนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้เป็นไดร์เป่าผมครับ เราเปิดความร้อนให้เต็มที่เลยนะครับ และเป่าลงไปตรงสายยางที่มีรอยหักแบบนี้ครับ เมื่อสายยางอ่อนตัว เราใช้มือบีบเลยครับ เห็นไหมครับ สายยางจะนิ่มเลยเห็นไหมครับเนี่ย ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเรานำน้ำมาราดเลยครับ เพื่อให้สายยางคงตัวอยู่เหมือนเดิมและพองอยู่แบบนี้ครับ ดูนี่ครับ สายยางอยู่ตัวและคงตัวแล้วเห็นไหมครับไม่หักไม่งอแล้วเดี๋ยวดูด้านนี้ครับ เห็นไหมครับเป็นรูปกลมๆแบบนี้แหละครับเนี่ย สายยางไม่หักแล้วครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการแก้ไขสายยางหักนำไปใช้ภายในบ้านเรือนของเราเราจะได้ไม่ต้องตัดสายยางให้เสียสายยางด้วยนะครับและไม่เสียเวลาเราทำแบบนี้ได้เลยครับสายยางของเราจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งและใช้งานได้ดีด้วยครับและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมในการแก้ไขสายยางหักให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งสายยางของเราก็จะกลมเหมือนเดิมแล้วครับและใช้งานได้ดีต่อไปเลยครับ